ครับ สวัสดีครับ มาอัปเดตสินค้าของธงชัยแทรคเตอร์นะครับ ผู้นำเข้า รถไถเก่าญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นมิตซูบิชินะครับสามสิบสองแรงนะครับ ขับเคลื่อนสองล้อนะฮะพร้อมโรตารี่นะครับ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ตัวนี้เป็นชิบูล่านะครับ สิบสาม แรงพร้อมโรตารี่ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็นรถตักนะครับ รถตักคูโบต้า สิบห้า แรงขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาท พวกนี้เป็นโรตารี่เก่าญี่ปุ่นนะครับ มีตั้งแต่เมตรหนึ่งเมตรสิบเมตรห้าสิบนะครับ หลายตัวนะครับ หลายตัว สนใจก็ทักมาได้นะครับ ศูนย์หกสอง สองสี่เก้า ห้าสองเก้าเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นอิสกินะครับ ยี่สิบแปด แรงนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ พร้อมใช้งานนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะอันนี้เป็นชิบูล่านะครับ สิบห้า แรง สิบห้า แรง มีโรตารี่แล้วยังไม่ประกอบเพิ่งมานะครับ ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้เป็นอิสกินะครับ สองสามเจ็ด นะครับ ตัวเปล่านะครับ ตัวเปล่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฮิโนโมโต้นะครับ ฮิโนโมโต้ ยี่สิบ แรงนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้ฮิโนโมโต้ สิบแปด แรง เพลาเดียวนะครับ หกหมื่น บาทนะครับ อันนี้ สิบเจ็ด แรง พร้อมโรตารี่นะครับ พร้อมโรตารี่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฮิโนโมโต้ ตัวนู้นก็ฮิโนนะครับ สิบแปด แรงนะครับ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะตัวนั้นคันนั้นขับเคลื่อนขับเคลื่อนสี่ล้อ ฮอนด้านะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ห้าหมื่น บาท พร้อมโรตารี่ เครื่องยนต์เบนซินเอ่อตัวนี้ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยันมาสิบห้า แรง พร้อมโรตารี่ ยังไม่ได้ประกอบโรตารี่นะครับ อันนี้มิซู สิบสาม แรง เพลาเดียว สามหมื่นห้าพัน บาท อันนี้มิซู สิบห้า แรง เพลาเดียวเหมือนกันนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท อันนี้เป็นชิบูล่านะครับ ชิบูล่า สิบแปด แรง ขับเคลื่อนสี่ล้อ สองคันนะครับ สองคัน คันละ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันละ หกหมื่นห้าพัน บาท คูโบต้านะครับ คูโบต้า สิบสี่ แรงนะครับ พร้อมโรตารี่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับมิซูพร้อมใบดัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ชิบูล่า สิบเอ็ด แรง พร้อมโรตารี่ยังไม่ประกอบนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทไอตัวนี้อิสกินะครับ สิบสี่ แรง ที เอ็กซ์ หนึ่งสี่ศูนย์ พร้อมโรตารี่นะครับ ตัวนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้เป็นอิสกิเช่นกันนะครับ ที ยู สองสองศูนย์ นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อพวงมาลัย power นะครับ ราคา หนึ่งแสน บาทนะครับ สนใจคันไหนทัก inbox มาได้นะครับโทร ศูนย์หกสอง สองสี่เก้า ห้าสองเก้าเจ็ด นะครับ สนใจคันไหนนะครับ อันนี้เป็นรถดำนานะครับ รถดำนา ห้าแถวคูโบต้านะครับ เครื่องยนต์คูโบต้านะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่น บาทครับ ห้าหมื่น บาทครับ